โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลมังกรกันนะครับนี่เลยนะอันนี้นะครับมา <Yeah. S 1> เดี๋ยวเรามาดูสกิลที่หนึ่งกันก่นกอนนะ ถ้าถ้ากดซก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโคตรแรงครับเท่ด้วยแล้วก็ถ้ากด x นี่เป็นการจับนะครับแล้วก็ถ้ากด c ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลน,นะเป็นรัวๆเลยนะครับ นี่คือท่าแบบไม่แปลงร่างทีนะครับพอแปงลงร่างแล้วมันมันจะมีท่ามาไอ้ท่าสองท่าเอ็กกับซีมันจะเปลี่ยนท่าใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ากดอะไรขายบ้างนะผมรีบลงนะครับถ้าใครอยากซื้อบนอ่านี่ไงครับผลเตือนถ่ายนะถ้าใครอยากเข้ามาซื้อก็ซื้อเลยนะครับเหลือสามชั่วโมงนะครับอ่า มาเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นมังกรนะครับนี่นี่คือถ้าเวลาแปลงร่างเป็นมังกรนะสกิลเซตเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสกิลเอ็กจะไม่เหมือนเดิมนะนี่ครับสกิลเอ็กสกิลซีด้วยนี่สกิลซีโคตรอลังการนะครับแล้วก็แรงด้วยเดี๋ยวผมจะ พาไปดูจุดที่เอาไว้เปลี่ยนสีมังกรนะมันเกาะลอยฟ้านะครับขออภัยกับเสียงรถด้วยนะครับ I've b e e on since Working hard and learning Never stop i n d searching Yeah, It's burning ถ้าใครอยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกได้นะครับนี่กอป And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cuz I've got something left And I'm not giving in I will not let them win won't Raw ก่อยแล้วครับใกล้จะถึงแล้วผลมังกรก็เป็นผลนะครับที่บินเร็วใช้ได้เหมือนกันนะบินเร็วปล่ะบินเร็วกว่าผลไฟเยอะมากนี่นะครับนี่ครับเป็นหวงๆแบบนี้นะเอาไว้เปลี่ยนสีนะครับ เป็นห่วงนี่พอเราบินเข้าห่วงก็จะเปลี่ยนได้นะครับเวลาจะผยนสีมันแล้วแต่ค่ามาัตเตอรี่ของผลด้วยนะนี่ครับสีทองผมเปลี่ยนไม่ได้นะสีขาวก็เปลี่ยนไม่ได้สีดําก็เปลี่ยนไม่ได้มันต้องค่ามาตเตอรี่สามร้อยนะครับแต่ตอนนี้ผมค่ามาัตเตอรี่แค่ร้อยอ้าสไอ่ใช่สา0ร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดง นี่นะไอ้เิลี่ยนได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาผลมังกรไปฆ่าคนนะครับไปไล่ฆ่าคนดีกว่า ไอช่วงที่ผมเย้ๆนี่ผมจะใส่เพลงเข้าไปนะครับจะเพิ่มเสียงเพลงให้ดังขึ้นนะเกาะน,นี้จะมีคนไหมโอเคครับเกาะน,นี้ไม่มีคนนะไปเกาะต่อไปเลยดีกว่าไปกเกาะ็ิมาดีกว่า กอนนี้ก็ไม่มีคนนะเดี๋ยวผมจะลอกับบอสลิงดีกว่านะบอสเยตินะครับนี่บโคตรแรงเลยนะครับสองยูตายนะครับเฮ้ยคนหายไปไหนหมดวะไม่เจอคนเลยนะครับตอนเนี้ยไปกอลิงดีกว่าครับ นั่นครับมีคนเปิดลูมล้วครับโอ้โหคนโคตรเยอะเลยแต่ว่าเป็นผู้เล่นใหม่ผมน่าจยาดดีที่จะตายหมดเลยนะครับปับทีเดียวตายครับเฮ้ยทำไมคนนี้ไม่ตายวะ บีทีพ์ครับเดี๋ยวลองไปลากใบมังกรแล้วก็ฆ่าด้วยนะนี่ครับโคตรแรงครับมันจะแรงกว่าเก่านะครับมันจะบวกดาเมจด้วยมีคนนะครับนี้เอาหายนี่ครับโคตรเท่เลยครับเอ้ยเดี๋ยวไปหาจุดถ่ายรูปทำหน้าปกคลิปดีกว่าครับนี่ครับตันนี้แหละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ